สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูนี่ฮะ FC ครับผม น้องอะไรนะ ลืมไปแล้วว่าน้องอะไร
ผมชื่อโอ๊คครับ
น้องโอ๊คครับ กับน้องอะไร
ชื่อคิวครับ
ชื่อคิวครับ โอ้โห แค่เมตร 50 ครับ น้ำกระจุย น้ำกระจายครับผม แล้วก็ใสมากด้วยครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากครับแปลงนี้ ใสมากๆ ครับเนาะ ก็เลยให้เจ้าของแปลงเอาสูบมาสูบออกครับ ว่าจะทำงานสะดวกหน่อยเนาะ พิกัดตัวนี้ที่บ้านติมครับผม โมเดล 3 ไร่ครับ ความลึกบ่อนี้อยู่ที่ 7 เมตรครับ อันนี้ลงแค่ 1 เมตร 50 น้ำกระจายแล้ว อันนี้เราเปิดข้างๆ ก่อนครับ เพื่อจะโยนดินข้างครับนี่ครับ โอ้ แต่ทำเหมือนคลองไส้ไก่ก็สวยครับเนาะ วนไปวนมาครับ สวยงามครับเนี่ย อาจารย์ปอนขุดแบบสไตล์คลองไส้ไก่เลยครับ นี่ฮะ เราจะเปิดบ่อกันครับ เพราะว่าดินข้างในตัวนี้เราจะดึงออกไปทางนี้ฮะ ดึงออกนี้ ออกนี้ เพราะว่ามันมีที่ไปครับ ดินเยอะมากครับนี่ฮะ สวยงามครับผม โอ้โห น้ำเต็มบ่อเฉยเลยครับ ไม่หมูสำหรับเราแล้วครับ น่าจะกระดูกนิดๆ แล้วครับตรงเนี้ย ฝีมือมากครับผม น้องๆ ของเรา ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา เนิบๆ ครับ ฝีมืออยู่แล้วครับ อาจารย์ปอน โท 12 อยู่แล้วถูกคอกันครับกับน้องๆ กับทีมงานเซอร์เวย์ของเรา อาจารย์ไมค์ อาจารย์เฮาะครับ อาจารย์ปลั๊ก เราอยู่ด้วยกันได้หมดครับ อาจารย์ป้อมครับ แล้วก็มีอาจารย์เงะครับผม อาจารย์เงะก็มีพี่ใหญ่ครับ คืออาจารย์เงะ เนี่ย น้ำกระจายเลยครับผม ดูน้ำดิครับผม โอ้โห ถ้าไม่สูบนี่ขุดยากเลยครับ ต้องสูบนะครับ เจ้าของแปลงไปเอาสูบมาแล้ว น้ำเยอะจริงๆ ครับ ต้องรีบสูบออกเรื่อยๆ ครับ ให้น้ำมันออกไปเรื่อยๆ ถ้างั้นมันจะเหมือนกับว่ามันจะสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ มันจะลำบากครับ โอ้โห เยอะจริงพี่เนาะ แป๊บเดียวเอง <laughs> ไม่ ถ้ามันขุดรอบนี้น้ำมันจะขึ้นสูงกว่านี้ไง มันต้องเอาออกเรื่อยๆ ก่อน นี่ดะสระบ้านอ่ะ เดี๋ยวสัจจะบานาเต้ อ๋อ ไม่ ถ้าไปนี่มันจะเละไงพี่ เวลามันซึมข้างบนมันจะมีปัญหาไง
พอขุดมาถึงตรงนี้แล้วก็
เออ เนาะ ได้ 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 ครับ ก็ถ้าเปิดฝั่งนี้เนาะ น้ำใสครับผม อย่างนี้คือขุดออกมา ถ้าโมเดลขุดถึง 7 เมตรขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เพราะว่ายินดีกับท่านครับ สวยงามแน่ๆ อย่างนี้ 7 เมตรขึ้นมาเนี่ยน้ำเต็มตั้งแต่นี้เนาะ สวยเลยนะพี่ แต่เราต้องเอาน้ำออกตลอดนะพี่ เพราะงั้นมันไม่ทัน มันจะขุดไม่ได้
ค่าน้ำมันก็ได้
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดูแลกันได้ ผมมีให้ซื้อน้ำมันได้อยู่ ไม่ยากครับพี่ เดี๋ยวให้ตังค์ไปซื้อน้ำมัน ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวมันวนมาค่อยสูบก็ได้ วนถึงก่อน ครับ นี่ครับผม น้ำเยอะแล้วก็สวยด้วยครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ที่จริงโมเดลตัวนี้ถ้าอยู่ที่ 3 ไร่ต้องมีพื้นที่รองรับเราอยู่ที่ถึง 4 ไร่ครับ ถึงจะโยนดินได้สบาย แล้วก็จัดแต่งได้สบาย ว่ามวลดินมันจะไม่สูงมาก แต่ทีนี้ตรงนี้ก็คือ 3 ไร่เป๊ะครับ ไอ้ 3 ไร่เป๊ะนี่ก็คือปัญหาก็จะเกิดเรื่องของการทิ้งดินครับผม ทิ้งดิน เรื่องของการทิ้งดินมันก็จะลำบากหน่อยๆเนาะ เรื่องการทิ้งดิน แต่ก็ยังถือว่าดีครับผม เพราะว่า ปอน ปอน ตัวก่อนได้บอก เราสิสูบน้ำ เราสายบ่ฮอด จะเอาน้ำตรงนี้น้ำนี่ไปนะ คือพี่เขาจะไม่มีสายยาวไง เขาให้เจาะมานี่ก่อน เสร็จค่อยตั้งสูบไปนี่ สูบไปนี่ บ่ฮอด สายบ่ฮอด พี่สายไม่ถึงนี่ใช่ไหม อันนี้จะถึงอยู่บ่ ไม่ถึงเหมือนกันพี่นี่ บ่ถึงเนาะ งั้นเจาะก่อน เจาะก่อน อ่ะ ตามนั้น ตามนั้นแหละ ตัวนี้ถ้าเสร็จงานขึ้นมานี่จะสวยงามครับ นี่ครับ ผู้ช่วยของพวกเรา FC ของเราเนาะ FC ของเรา ก็จะถ่าย YouTube ให้ FC ดูทุกวัน เราถ่ายเรื่อยๆให้ FC ดู นี่ครับผม น้องๆ ปิดหนีโควิดกันครับ ใช่ไหม ไป ตรงนี้ความลึกแค่ 1 เมตร 50 แต่ว่าน้ำขึ้นขนาดนี้ครับ พอชั้นล่างลงไปที่ 7 เมตรเนี่ยคือน้ำก็จะอยู่ตรงนี้แล้วครับผม อยู่เบิร์มแรกเลยครับผม มันจะมีอันนี้ครับ อันนี้คือชั้นแรกนะครับผม แล้วก็ดึงดินไปอีก วัดไปที่ 2 เมตร แล้วก็ลงไปอีก 3 เมตรครับผม แล้วก็พักอีกพักหนึ่ง โอ้โหครับ ปัญหางานครับ งานนี่งานหินครับผม งานยากอยู่ครับ เพราะว่าต้องสูบน้ำตลอดเวลา ถ้าไม่สูบน้ำตลอดเวลานี่ครับ เราจะขุดไม่ได้เลยครับผม เพราะว่าน้ำ ถือว่าชั้นบนน้ำเยอะขนาดนี้แล้ว ก็ชั้นล่างก็จะคือต้องสูบให้ทันครับผม ต้องสูบให้ทัน ต้องสูบให้ทัน ถ้างั้นมีปัญหาแน่นอนครับกับโมเดลของเราทำงานยากขึ้นครับเนาะ ก็จะให้ท่านเจ้าของแปลงเนี่ยหาสูบใหญ่กว่านี้ครับ เพื่อจะเดินทำงานได้ครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ ตอนนี้ก็อัปเดตหน้างาน ขี่ยิกๆกันเลยครับผมเนาะ เพื่อจะได้เห็นผลงานและการทำงานครั้งแรกของเราเนาะ กับน้ำกับปัญหาอุปสรรคของพวกเราเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ